ลองจินตนาการถึงการขึ้นรถไฟจากตะวันตกเฉียงใต้ของจีน และเดินทางต่อเป็นระยะทางประมาณ สามพันสองร้อย กิโลเมตร เพื่อมายังสิงคโปร์โดยใช้เวลาน้อยกว่า สามสิบ ชั่วโมง นี่คือสิ่งที่จีนกำลังคาดหวังกับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในฐานะส่วนหนึ่งของโครงการ หนึ่งแถบหนึ่งเส้นทาง หรือ Belt and Road ซึ่งเป็นโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานจากต่างประเทศขนาดใหญ่ที่เปิดตัวมานานกว่าทศวรรษ ทั้งนี้ครับในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก มีการเปิดใช้บริการเส้นทางรถไฟกึ่งความเร็วสูง สปป.ลาว จีน โดยเชื่อมตั้งแต่นครคุนหมิง ศูนย์กลางทางการค้าตะวันตกเฉียงใต้ของจีน เข้าสู่นครหลวงเวียงจันทร์ของสปป.ลาว โดยใช้เวลาเดินทางประมาณ สิบ ชั่วโมง ครอบคลุมระยะทางประมาณ หนึ่งพัน กิโลเมตร ซึ่งเจ้าหน้าที่รัฐหลายคนกล่าวว่าเส้นทางนี้ช่วยเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวชาวจีนและสร้างประโยชน์มหาศาลให้กับผู้ค้าขายและธุรกิจท้องถิ่นในสปป.ลาว ในขณะเดียวกันครับ โครงการรถไฟความเร็วสูงแห่งที่สองก็กำลังจะดำเนินการในไทย โดยมีเป้าหมายเพื่อเชื่อมต่อเส้นทางรถไฟสปป.ลาวจีนเข้ากับกรุงเทพมหานคร อย่างไรก็ดีครับ ในตอนนี้ยังคงมีความล่าช้าและมีต้นทุนการก่อสร้างที่สูงมาก โดยรัฐบาลไทยคาดว่าเส้นทางอย่างเต็มรูปแบบจะเปิดให้บริการได้ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เมื่อเส้นทางดังกล่าวสร้างแล้วเสร็จก็มีแผนที่จะขยายไปยังทางเหนือของมาเลเซีย ซึ่งจะเชื่อมต่อกับเมืองหลวงกัวลาลัมเปอร์ ก่อนสิ้นสุดที่ภาคใต้ด้วยระยะทาง สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตร เชื่อมต่อลงไปยังสิงคโปร์ อย่างไรก็ดีครับ ผู้ก่อตั้งและนักวิเคราะห์เทรดผู้บริโภคและการท่องเที่ยว ของจีนได้อ้างว่ามีเครือข่ายเส้นทางรถไฟความเร็วสูงที่ใหญ่ที่สุดในโลก และบริษัทจีนก็มองหาช่องทางในการขายและส่งออกเทคโนโลยี โครงสร้างพื้นฐานไปยังประเทศอื่นๆมานานแล้ว ซึ่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นับเป็นตัวเลือกที่ชัดเจน เนื่องจากมีความใกล้ชิด นอกจากนี้ครับยังเสริมว่าการเชื่อมจีนแผ่นดินใหญ่เข้าสู่สปป.ลาวและประเทศอื่นๆในอาเซียนผ่านทางรถไฟโดยตรง จะทำให้เป็นเรื่องง่ายและเป็นข้อดีสำหรับนักท่องเที่ยวชาวจีนที่ไม่ชอบเดินทางไกลหรือเดินทางเป็นระยะเวลานาน ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก เอ ซี Connect